สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผม อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับผมวันนี้นะครับจะมารีวิวตัวกระเป๋าตังค์ที่ชื่อ ไข่หรือกระเป๋าตังไก่หรือกระเป๋าตังอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเรียกนะครับ มันอยู่ใน chain ของ kardiachain นะครับผมสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ผมมารีวิวตัวกระเป๋าตังค์นี้เพราะว่าผมมองเห็นว่ามันมีเกมหลายๆเกมมากเลยที่เปิดมาแล้วปัง แล้วก็เราเป็นสายสายเล่นเกมใช่ไหมไม่ใช่สายลงทุนนะเนาะ ในระหว่างช่วงที่กำลังเกิดสงครามแบบนี้นะครับระหว่างรัสเซียกำลังทะเลาะกับยูเครน จะให้ไปลงทุนเหรียญไหนเหรียญก็ลงหมดถ้าใครมีเงินเย็นมันก็น่าจะลงทุนถูกไหมครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเงินเย็นอ่ะแต่ก็อยากศึกษาความรู้ทางด้านเรื่องบล็อกเชนอ่ะผมก็เลยมีตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับก็คือ chain ของ kardiachain นะครับซึ่งทำไมผมถึงมองว่าตัวเนี้ยน่าที่จะมีกระเป๋าตังค์เก็บไว้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูกันเลยนะครับ อ่ะเราไปดูภาพรวมกันเลยนะครับผม ภาพรวมเลยนะครับผมมองว่ามันน่าสนใจตรงที่นะครับ มันน่ะ อยู่มานานแล้วนะครับผมตัว chain นี้แล้วก็ผมเคยได้ได้ ไอ ดี โอ ด้วยนะครับอ่าทีนี้เราลองลงไปดูนะครับอย่างเกมที่มันเคยลงครับอย่าง Titan Arena นะครับ Mytheria นะครับแล้วก็ My DeFi Pet นะครับเหรียญ My DeFi Pet เนี่ยก็เป็นเกมบล็อกเชนเกมรุ่นแรกๆเหมือนกันเนาะที่ออกมานะครับเป็นเกมกึ่งเลี้ยงสัตว์นะครับผมอ่าก็จะมีสัตว์หลายรูปแบบนะครับส่วน Titan Arena ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นเกม โมบ้า ที่ เรียกได้ว่าเคยบูมมากๆและตอนนี้เหรียญมันก็ยังมีราคาอยู่นะครับซึ่งราคาสูงกว่า ไอ ดี โอ เยอะมากแล้วก็เกมการ์ดอย่าง Mytheria เกมนี้ก็ออกมาก็ถือว่าดังอยู่นะครับเรื่องการ rug pull ผมมองว่าเป็นไปได้ยากละกันนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับแค่เป็นไปได้ยากเพราะว่าอา kardiachain อ่ะเขาก็คัดเกมระดับหนึ่งเนาะเรื่องการฝาก DeFi ใน chain นี้ก็มีนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปลองดูได้นะครับว่าเป็น partner กับใครบ้างตัวนี้ผมจะไม่ลง detail ลึกนะครับเพราะว่าเราแค่มาสร้างกระเป๋าตังค์เนาะแล้วก็มารู้วิธีการที่จะแบบว่าสมมุติว่าเราจะอยากได้ ไอ ดี โอ จากตัว Launchpad ของตัว Kaistarter อย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผมจะมา สอนทางด้านนี้มากกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจเนาะอยากจะเอาเงินเย็นมาวาง ให้มันปันผลมาเป็นเหรียญตัว ดี ไค ออกมานะครับเพื่อที่จะเผื่อวันหนึ่งเพื่อนๆเจอเกมที่เพื่อนๆชอบนะครับแล้ว จะมาหาซื้อตัวเหรียญ ดี ไค นั้นไม่มีนะ ผมยังไม่เห็นนะจะต้องเอาเหรียญไคมา stake นะครับแล้วก็ earn ออกมาเป็นเหรียญ ดี ไค นะครับผมหลังจากนั้นน่ะ ถ้าเรามีเหรียญ ดี ไค ครบตามกำหนดนะครับตามเงื่อนไขของ ไอ ดี โอ นะครับเราก็จะสามารถที่จะได้ตัวเหรียญของเกมที่เราอยากจะได้ครับถึงเหรียญเกมนั้นๆเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับผม ในเบื้องต้นนะครับ เราจะติดตั้งผ่านตัว Chrome แล้วก็ติดตั้งผ่านมือถือนะครับ ในระบบ iOS และ Android นะครับ ผมมีลิงก์ใต้คลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็ดาวน์โหลดแบบนั้นเลยนะครับผม ทีนี้เราก็กด Add ผ่านทาง Chrome ได้เลยครับ กดติดตั้งครับ Add นะครับ ทำการรอสักครู่หนึ่งนะครับผม หลังจากกด Add ครับผม มันก็จะขึ้นตรงหน้าต่างใกล้ๆกับตัวจิ๊กซอว์นะครับ ด้านมุมขวาบนนะครับผม ทีนี้วิธีการเปิดนะครับ กดที่จิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็กดปักหมุดได้เลยนะครับ อ่า ตัวกระเป๋าตังก็จะขึ้นแล้วนะครับ เป็น kardiachain นะครับผม ซึ่งจะใช้เหรียญ KAI ในการแลกเปลี่ยนนะครับผม ซึ่งปัจจุบันนะครับ เหรียญ KAI อ่ะ ผมมองว่าไม่แพงมากนะครับ จาก Coin Market Cap อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาทนะครับผม เคยขึ้นไปทำ all time high นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า บาทนะครับผม อ่า ก็คือประมาณ สี่ เท่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ตกมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาท กลับไปยังกระเป๋าตังค์นะครับ อ่า ทีนี้ก็กดเลยครับ Accept นะครับผม ทำการใส่ password นะครับ จะตั้งเป็นอะไรก็ได้ให้ สอง อันเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงกระเป๋าตังค์ เป็น password คนละตัวกับตัว สิบสอง seed phrase นะครับ หลังจากนั้นให้กด create ครับ อ่า ทีนี้เราก็เข้ามานะครับ เราจะได้รหัส seed phrase สิบสอง คำ ให้นำปากกาปากกามาจดนะครับ อย่า copy วางในมือถือนะ มันไม่ปลอดภัยนะครับผม ทีนี้มันจะมี สอง หัวข้อให้เลือกเห็นไหมครับ ให้เลือกหัวข้อแรกนะครับ อย่าเซฟเก็บไว้นะครับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับ กระเป๋าตังค์ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ง่ายไหมครับ อ่า เลขกระเป๋าตังค์เราจะอยู่ข้างล่างใต้ Account นะครับผม อ่า ทีนี้นะครับ จะเปลี่ยนชื่อ edit ก็กดได้เลยนะครับ จะเป็นอะไรครับผม เรียบร้อยครับ เป็นอันจบนะครับ ในการสร้างกระเป๋าตังค์ง่ายไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะสร้างกระเป๋าตังค์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับผม เราก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ต้องเข้า kardiachain ก่อน เว็บไซต์นะครับ จะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างแล้วนะครับผม อ่ะ ทีนี้กดตามเลยครับ ให้เพื่อนๆกด Ecosystem นะครับผม หลังจากนั้นไปที่ Kardia Wallet อ่ะ มันจะขึ้นตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็กดดาวน์โหลดเป็น App Store หรือว่าเป็น Google Play ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะติดตั้งผ่านมือถือนะครับ แล้วก็เอารหัส ซี สิบสอง คำที่เราได้อะครับ ไปใส่นะครับ ทีนี้เราก็จะมีกระเป๋าตังค์สองที่นะครับ ก็คือกระเป๋าตังค์ในโทรศัพท์เรานะครับผม และกระเป๋าตังค์บนตัว Google ของเรานะครับ เพื่อใช้ในการที่จะ stake เหรียญหรือว่าใช้ในการระบบเล่นเกมใน chain Kai นะครับผม อ่ะ เอาละครับ ทีนี้เราก็มาในส่วนของตัว Kaistarter เนาะ เหตุผลที่เรานะครับมาสมัครกระเป๋าตังค์ก็คือเราจะใช้ตัว Kaistarter นี่นะครับ stake เหรียญถูกไหมครับ เหรียญ KAI เพื่อเอาเหรียญ DKAI มา เอาเหรียญ DKAI มาทำอะไรล่ะ เพื่อที่จะเอามานะครับในการวางโทเค็นเพื่อให้ตรงกับเงื่อนไขของเกมนั้นๆอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเกม อ่ะ เก้า ดี เอ็น เอฟ ที ก็ได้ที่ทางคลิปบ้านบล็อกเชนรีวิวไปเนาะอ่ะอย่างเงี้ยหนึ่งโคกี้นะครับเราจะได้ต้นสายเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้า ถูกไหมครับอ่าทีเนี้ยถ้าเราอยากเล่นเกมนี้มากเลยนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขของมันนะครับอ่ะอย่างผมนะครับก็ต้องมีเหรียญ ดี ไค ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับผมจึงสามารถที่จะได้ whitelist นะครับ whitelist ในที่นี้คือเราจะได้ซื้อหนึ่งโคกี้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เห็นไหมครับเราก็จะทำให้เราเล่นเกมนี้ได้แล้วก็เป็นเป็นคนที่อยู่ต้นสายด้วยถ้าเรามีเหรียญ ดี ไค สองร้อยห้าสิบเหรียญเท่านั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปยกตัวอย่างนะครับอีกเกมหนึ่งนะครับผมเกมอะไรดีเอาเกมดังๆมากนะครับมีเกมอะไรบ้างมาในส่วนของตัวมิทิเลียแล้วกันนะครับมิทิเลียนะครับราคานะครับต้นสายโดยเขาใช้เนี่ยอย่างเงี้ยสองร้อยห้าสิบ ดี ไคเหมือนกันเห็นไหมครับก็จะได้ whitelist เลยไม่ต้องไปเสี่ยงชิงโชคนะครับไม่ต้องไปจับฉลากนะครับแค่ถือ ดี ไค สองร้อยห้าสิบก็สามารถที่จะได้ตัวนี้แล้วนะครับผมแล้วก็กดสมัครกดจอยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอันจบครับเดี๋ยวเรามาดูตัวล่าสุดอย่างตัวนี้เนาะเนี่ยครับเขาก็จะให้ connect wallet ตัว Kai Wallet นะครับนี้เขาก็จะบอกเลยว่าโอเคมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอ่าสี่ร้อยนะครับอ่า user นะครับที่จะแจกทั้งหมด แปดแสน นะครับแล้วก็มีสามร้อย user นะครับที่จะแจกทั้งหมด หกแสน ตัวนี้แหละเราอาจจะต้องถือนะครับ หนึ่งพัน ดี ไค แต่ถ้าคนที่ถือ ห้าพัน ดี ไค มานะครับก็จะได้ในส่วนนี้เลยนะครับผมก็คือมีโอกาสสามร้อยคนนะครับที่จะได้ หกแสน เหรียญของเกมนี้เห็นไหมครับ เอ อาร์ เค อย่างเงี้ยครับอืมถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับ ไอ ดี โอ ของตัว Kaistarter จะแบ่งเป็นสามแบบก็คือหนึ่งก็คือเสี่ยงโชคสองก็คือคนที่ถือเหรียญ ดี ไค จำนวนน้อยแล้วก็สามคือคนที่ถือเหรียญ ดี ไค เยอะถูกไหมครับอ่าทีนี้พอเรารู้แล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไป stake ดี ไค กันนะครับผมโดยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะสอนวิธีการโอนเงินจากเหรียญ Kai ไปก่อนนะครับผมทีนี้เราลองมาดูวิธีการโอนเงินกันบ้างนะครับการโอนเงินนะครับเราโอนจาก Binance ไป Chain Kai เลยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราอ่ะจะต้องใช้ตัว Pancake Swap นะครับในการโอนจากตัวของ Chain ของ Binance หรือ บี อี พี ยี่สิบ นะครับเพื่อโอนไปยัง Chain Kai นะครับเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมเบื้องต้นนะครับเราก็ต้องมีเงินใน MetaMask ก่อนนะครับวิธีการโอนจาก MetaMask นะครับเราจะต้องมีเงินอยู่ที่ประมาณสักประมาณ หนึ่งพัน ไค ตอนนี้ไคละหนึ่งบาทถูกไหมครับก็ใช้ประมาณ หนึ่งพัน บาทก็คือใช้ สามสิบ บี ยู เอส ดี นะครับเพราะว่าเงื่อนไขขั้นต่ำในการ bridge นะครับก็ใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน ไคเพื่อที่จะ bridge ไปยัง chain Kardia นะครับผม อ่ะโดยวิธีการนะครับเราเปิดตัว Pancake Swap ขึ้นมาเลยนะครับผม อ่ะทีนี้ เราก็เลือกเหรียญที่เราจะ ทำการ swap นะครับก็คือเหรียญดอลลาร์ เหรียญ Kai มีไหม อ่ะไม่มีนะครับเราก็ต้องไปเพิ่มเหรียญ Kai ก่อนนะครับผมโดยวิธีการเพิ่มเหรียญ Kai ให้เราดูจาก Address นะครับผม โดยเข้า Coin Market Cap ก็ได้ก็ค่อนข้างปลอดภัยเนาะ อ่ะทีนี้เราพิมพ์ไปเลยครับ kardiachain ก็ได้หรือจะเป็น Kai ก็ได้นะครับ กดคำว่า Kai อ่ะทีนี้เหรียญอยู่ที่หนึ่งบาทใช่ไหมครับอย่าไปกด copy address ที่เป็นตัว Ethereum นะทีนี้เราให้กด copy address ของ chain Kai ก็ไม่ได้นะเพราะเรากำลังสอนวิธีการ swap จาก MetaMask นะครับ อ่า bridge ไปยัง chain Kai ถูกไหมเราก็ต้องใช้ตัว contract ของตัว บี อี พี ยี่สิบ นะครับกด copy ครับเอาไปใส่ Ctrl V อ่าเราจะได้ตัว W Kai มาแล้วนะครับ ปึ๊บอ่าทีนี้เราจะต้อง swap ไปใช่ไหมครับผมก็เลือกเป็น หนึ่งพันหนึ่ง แล้วกัน ใช้ทั้งหมด สามสิบ ดอลลาร์ ครับ กด swap เลยครับ โอเคนะครับเราก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่ง Kai มาแล้วนะครับวิธีการโอนเงินเข้า MetaMask นะครับสามารถดูได้ในคลิปเก่าๆของผมนะหรือว่าจะโอนจาก Binance นะครับเข้ามาที่ ตัว MetaMask ก็ได้นะครับส่วนคลิปนี้จะโอนจาก MetaMask ไปยัง chain Kai นะครับผม พอเรามี หนึ่งพันหนึ่ง Kai ใช่ไหมอ่าเราก็เปิดลิงก์นะครับตัว Kai Dex นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกเช่นกันนะครับมันก็จะมีหน้า dashboard บอกนะว่าถ้าเกิดจะทำการเทรดทำการ swap ก็มีก็จะ bridge นะครับให้มาตรงนี้นะครับ อ่า พอหลังจากที่เรากด bridge ใช่ไหมครับเราก็ต้องเลือก chain อะไรให้มันตรงกันนะครับผม ไม่นั้นเงินเราก็จะมาไม่ถึงนะครับผม จะโอนจาก Binance ไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมต้องเอา Binance ขึ้นนะครับโดยที่โอนไปที่ไหนโอนไปที่ kardiachain Network ผมก็ต้องเอา kardiachain อันที่สองนะครับผมโดยเหรียญโทเค็นที่ผมจะโอนไปคือเหรียญอะไรนะครับก็คือเหรียญ K เหรียญใคร เค เอ ไอ นะครับในการโอน address ที่ผมจะโอนไปล่ะคือ address ไหนนะครับปลายทางนะครับก็คือ kardiachain เราก็ไปกดที่กระเป๋าตัง kardiachain นะครับผมให้กด copy นะครับผม ตัวกระเป๋าตังมานะครับผม อ่าแล้วทำการวางลงไปนะครับ วางลงไปก่อนนะ อ่า ทีนี้ยอดนะครับที่เราจะโอนนะเราจะโอนเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม มันจะบอกว่าขั้นต่ำนะครับในการ swap หรือในการโอนมาก็คือ หนึ่งพัน นะ อ่ะทีนี้เรากด connect เลยครับ กดติ๊กถูกเลยครับ กด connect ครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นเงินเห็นไหม หนึ่งพันหนึ่ง ตรงกันนะครับผม ทีนี้วิธีการโอนไปล่ะนะครับผม ผมมีกระเป๋าตังของจริงอยู่แล้วนะครับ ที่ผมเคยทำตัว DKAI มาแล้วนะครับ ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะว่าเออผมลองมาเล่นแล้วมันน่าสนใจนะครับ อ่ะทีนี้นะครับให้มากดที่กระเป๋าตังของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆทำกระเป๋าตังเสร็จแล้วนะครับ เลือก kardiachain นะครับผม วิธีการนะครับให้กด Copy นะครับ ตัวกระเป๋าตังตรงนี้นะครับ ที่อยู่ข้างล่างชื่อนะครับ กด Copy มาเลยนะครับ แล้วเรามากดวางนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะให้เงินก้อนนี้นะครับ ส่งไปยังกระเป๋าตังใบนี้ได้อย่างถูกต้อง ไม่นั้นเงินมันก็จะไม่เข้านะครับผมทีนี้เราลองใส่ไปเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่ะเห็นไหม อ่ะ address ถูกนะครับ token ถูกนะครับ กด approve ได้เลยครับ หลังจากนั้นมันก็ confirm กับ MetaMask ว่าเอ้ยฉันจะดึงกระเป๋าดึงเงินใครของคุณน่ะไปแล้วนะ เพื่อที่จะ transfer หรือว่าเพื่อจะ bridge ไปนะครับผมกดยืนยันนะครับ เสียค่าธรรมเนียมหรือค่าแก๊สไปตามที่ทาง MetaMask กำหนดนะครับผม อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะจับเวลาด้วยนะครับ ว่าหลังจากที่เรา transfer เงินไปใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับผม เรามาดูนะครับ น่าจะต้องกด swap อีกรอบนะครับผม เงินถึงจะไป อ่าจริงด้วย โอเคปึ๊บนะครับ หรือยัง อ่ะเรียบร้อยครับ กระเป๋าตังค์ใน MetaMask ตัว KAI ไปแล้วนะครับ ตัว balance หายไปแล้วเหลือศูนย์ KAI เนาะโอเค อ่ะเร็วมากครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ มาแล้วนะครับผม อ่ะพอหลังจากเรา bridge ไปใช่ไหมมันยังไม่ใช่เหรียญ KAI จริงๆนะครับผม เหรียญที่อยู่ในตัว Binance อ่ะมันเป็น W KAI นะครับ พอ bridge มาปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็น W KAI เราจึงไม่เห็นตัวที่มันโชว์อยู่ใน เจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะครับผม ทีนี้เราอ่ะจะต้องมา unwrap นะครับ เพื่อที่จะอะไร เพื่อจะเปลี่ยนตัว W KAI เนี้ยให้กลายมาเป็นตัว KAI นะครับ แต่ถ้าเรา wrap มันก็จะเปลี่ยน KAI นะครับ ตัว เจ็ดห้าสาม เนี้ยกลับไปเป็น W KAI เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ unwrap นะครับผม เราก็ใส่ตัวเลขไปเลย หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ กด unwrap ครับ อ่ะแล้วก็เสียค่าแก๊สแล้วนะครับ ใน chain ของตัว Kardia นะครับผม กด submit ได้เลยครับ กด submit ได้เลยครับ ใช้ไม่เยอะนะครับ เหรียญทั้งหมดกลับมาเป็น Kai แล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนกลับล่ะเป็น W Kai เราก็กลับมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวเลขตัว Kai ไปนะครับผมแล้วมันก็จะกลายเป็นเหรียญ W Kai เพราะอะไรเพราะการ bridge ไปอะครับไปยัง Binance น่ะเราไม่สามารถโอนเหรียญ Kai จริงๆไปได้นะ เราจะต้องโอนเหรียญตัว W Kai ไปนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราแวบกลับมาเห็นไหมมันก็จะบอกว่าถ้าเราจะโอนตัว เหรียญ Kai อะครับกลับไปยัง network ของตัว Binance น่ะเห็นไหมครับ มันก็จะต้องบอกว่าให้เราอะนะครับใช้ตัว W Kai นะครับแต่ตัว W Kai เราอะเขาบอกว่าเรามีศูนย์นะครับมันจึงไม่สามารถทำการโอนไปได้นะครับผม อ่าทีนี้ก็เป็นอันจบนะครับวิธีการโอนไปโอนกลับนะครับอาจจะทำให้เพื่อนๆดูก่อนเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ ตั้งใจจะมาทำคลิปแล้วเนาะอ่ะเนี่ยศูนย์ Kai ใช่ไหมครับวิธีการโอนกลับใช่ไหมครับเราก็ต้องมาเปลี่ยนเหรียญตัว Kai เป็น W Kai ก่อนนะครับเขาเรียกว่า wrap เหรียญนะอ่ะ งั้นผมจะ wrap ไปสัก อ่ะทีนี้นะครับเมื่อกี้น่าจะ อ่าผมจะลอง swap จากขั้นต่ำ หนึ่งพัน ดูมันน่าไม่ให้นะครับผมแล้วก็ หนึ่งพัน มันไม่ให้ผมก็เลยไปเพิ่มเงินนะครับเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ทีนี้เราลองดูนะครับว่ามันจะโอนกลับไปยังกระเป๋าตังค์ MetaMask ของผมหรือเปล่านะครับตอนนี้มีอยู่ศูนย์ Kai เนาะ อ่ากด swap ครับ เว็บทุกเว็บที่เกี่ยวข้องอะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปหมดเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาเรียนรู้หรือมาลองดูก็ได้นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมโดนค่าธรรมเนียมไปทั้งหมดสิบ Kai นะครับในการโอนกลับไปนะครับผมใน chain ของตัว อ่า Binance นะครับผมก็คือตัว MetaMask เป็น บี ซี นะครับ อ่าเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ความรู้นะครับในการโอนไปโอนกลับไม่ต้องมาโอนผิดโอนถูกนะครับเสียดายเงินนะครับให้ดูคลิปก่อนนะครับก่อนทำมันก็จะดีอ่าทีนี้สิ่งที่ผมจะต้องทำต่อไปคือ การ stake DKAI นะตามที่ผมบอกนะครับ หลังจากที่เราโหลดแอปมานะครับตัว kardiachain นะครับมันก็จะเป็นรูปหัวใจแตกๆอย่างนี้นะปึ๊บให้กดเข้าไปเลยนะครับ กระเป๋าตังค์ใครผมนะครับมีอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบสามนะครับจะตรงกับกระเป๋าตังค์ในตัว Google Chrome ผมเลยนะครับโดยผมมีเหรียญ DKAI นะครับอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบสองนะครับอ่าแล้วก็เหรียญ WKAI อยู่ที่หนึ่งนะครับผมวิธีการของผมเนาะอ่า ก็คือให้เข้าไปที่ DApp นะครับข้างๆ My Wallet นะครับผม เราต้องไป stake ตัว Kai Diamond นะครับอ่าก็เรียกว่าไคมอนนะครับผมมันก็คือคล้ายๆกับรูปหัวใจเพชรอ่ะอ่า ก็กดเข้าไปเลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปเอาตัวเหรียญ DKAI มานะครับในการใช้ ไอ ดี โอ กด Connect Wallet ครับ ด้านบนนะครับ เห็นไหม Address นะครับ มีอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสามสิบ เองนะครับ ซึ่งน้อยมากนะครับ กดตามไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับ ผมอ่ะล็อกอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสิบสี่ นะครับ อ่าผมก็จะได้ ดี ไค มาวันละห้านะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ผมได้เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยแปด ดี ไค นะครับ วิธีการออมของผมวันละห้าใช่ไหมถ้าผมอยากได้พันหนึ่งใช่ไหมครับผม ผมก็ต้องใช้เวลานะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ ลองดูนะ หนึ่งพัน ผมได้วันละห้าใช่ไหม หารห้านะครับ สองร้อยนะครับ หารสามสิบวันนะครับ นะผมใช้เวลาอยู่ประมาณหกเดือนกับ อีกประมาณแปดวันอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะได้ตัว ดี ไค ครบ ซึ่งถ้าเรามีเงินเย็นพอเราก็เอาไปวางได้ อย่างเงี้ยถ้าเกิดคนที่วางไปหมื่น บิวไคก็จะได้ตัวเหรียญ Diamond Kai ครับ ตัว ดี ไค อ่ะได้เร็วขึ้นเนาะ วิธีการนะครับ เราก็กด stake เลยนะครับ นี่ก็เสียค่าธรรมเนียม ค่าแก๊สพูดผิด เรียบร้อยครับ เงิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดับเบิลยู ไค ของผมก็จะถูกล็อกนะครับผมไปครับ ทีนี้เห็นไหมครับ อ่าเขาก็จะบอกเลยว่าผมจะ earn เหรียญ ดี ไค ได้ที่ หกจุดเจ็ด อ่า ก็เป็นอันจบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่า หวังว่าผมจะได้รับสาระที่มีประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ อี คิว จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ